ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบายหลับตาเบาๆพอสบายสๆผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้รู้สึกสบายสบายผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลย แล้วก็ปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งให้ใจไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรั้งในสิ่งภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียน เรื่องกรากัหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งในช่วงที่เราจะหลับตาเจริญสม,มาธิภาวนากันนี้นะจ๊ะ้วก็ทํจางของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ให้ใจใสใสแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนิงนุ่มๆนุม,นมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ หรือสมมติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือเลูปไปข้างหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาถธลุปไปด้านซ้ายอีเส้นหนึ่งให้เส้นด้าทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเรียวกว่าศูนกลางกายฐานที่เจ็ดตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่รพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นับประสงค์ให้พระองค์ไม่ท้วน ใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนะี่ยที่เดียวหยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธิยานเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือตั้งแต่เป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการเปลี่ยนสภาวะตรงนี้เนะี่ย จากระดับจิตของปุ้ติชนที่ยังมีกิเลสหนาปัญญาหยาบไปสู่สภาวะของผู้ที่หมดจากกิเลสอสาวาะทั้งหลายเนี่ยท่านทำโดยนำใจมาหยุดนิ่งนิ่งนุง่มนุมอ,อ,อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ที่เดียวแล้วก็ใจหยุดอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้ไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ใจหยุดนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในจิตก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ของดวงจิตเป็นดวงใส บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ขนาดพระทิตย์ยามเที่ยงวันใสบริสุทธิ์อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆใสบ้าง เหมือนกระจกใสๆบ้างหรือเหมือนเพชรใสๆบ้างจะใสบริสุทธิ์สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าใสเย,ย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็งมาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่ไม่อาจจะเอาอะไรมาเทียบได้บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เมือ่อใจหยุดนิ่งไม,ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รัง้งในเรื่องอะไรทั้งสิ้นนิ่งอย่างเดียวก็จะบังเกิดธรรมดวงแรกที่เรียกว่าปฐมมุมมักหรือด,ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นดวงใสๆจะปฏิบัติทำจเจริญสมาธทีภาวนาแบบไหนก็ตามถ้ายังไม่ได้เห็นดวงอย่างนี้หรือยังไม่เข้าถึงดวงอย่างนี้นะก็แปลว่าหนทางเบื้องหน้าที่เราจะไปนั้นะยังไปไม่ได้ จะต้องได้ดวงใสๆอย่างนี้ก่อนเป็นเบื้องต้นที่เรียกว่าปฐมมรรคต้นทางไปสู่อายตนานิพรจะไปขจัดกิเลสอสวะทั้งหลาย,ยที่หุ้มเป็นชั้นยันชั้นเข้าไปให้หมดสิ้นเห็นธรรมดวงนี้เมื่อไหร่ไม่ช้าก็จะเห็นกายของพระธถาคตเจ้า คือกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วซึ่งเป็นกายภายในที่ซ้อนซ้อนกันอยู่ข้างในเป็นกายที่สวยงามมากในลักษณะมหาบุรุษครบถวนทุกประก,การเกศดอกบัวตูมใสเกินความใสได้แดงสิ้น อย่างน้อยก็เหมือนลตันลตนะลัตนชาติในเมืองมนุษย์อินที่มีค่าที่ใส่ใแต่มันยิ่งกว่านั้นกายผู้รู้พุตื่นผู้เบิกบานแล้วเนี่ยที่ใสเป็นแก้วเป็นลตัตนะอย่างนี้เขาเรียกว่าพุทธลตัตน,นะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราเพราะในกลางกายของท่านนั้น ไม่มีความทุกข์เลยเมื่อเขาถึงดวงนี้ได้เขาจะดับทุกข์ได้มีแต่ความสุขอย่างเดีวยที่ยั่งยืนเป็นอมตะกายนี้แหละคือกายที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้ในกลางกายท่านก็มีธรรมรรตนะเป็นดวงธรรมใส เป็นคลังแห่งความรู้นะความรู้อันบริสุทธิ์เป็นความรู้ติดแท้จริงที่อยู่ภายในกลางกายท่านเรียกว่าธรรมรัตนะเพราะใสเป็นแก้วในกลางธรรมรัตนะก็จะมีกายธรรมที่ซ้อนอยู่ภายในเป็นผู้รักษาธรรมรัตนะเอาไว้เรียกว่าสังฆรัตนะ ตอนอยู่ภายในพุทธลัตนะธรรมลัตนะสังฆรัตนะสามอย่างนี้คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเราและของสรรพสัตว์ทั้งหลายเรียกว่าพระรัตนไตรจะอยู่ภายในตัวที่ขอถึงไตสรณคุมหมายถึงสามอย่างนี้ที่อยู่ภายในตัว ที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกมีทุกข์ก็พึ่งท่านได้เพราะท่านไม่มีทุกข์มีแต่สุขล้วนๆแล้วก็มีอนุภาพอันนั้นไม่มีประมาณควรในการรละลึกถึงนึกถึงท่านเห็นท่านอยู่ตลอดเวลาตั่งนอนยืนเดินเนี่ยความทุกข์ก็ดับไปมีแต่สุขล้วนๆ นั่งเป็นสุขยืนเป็นสุขเดินเป็นสุขนอนเป็นสุขจึงเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงเป็นชาวพุทธต้องเข้ามาถึงตรงนี้ให้ได้ต้องนำใจให้แล่นมาถึงตรงนี้ใจที่แล่นนีเนียคยเขาเรียกว่าคำมันนะเพราะนั้นเราจะได้ยินคนคุค้นเคยว้ไตสรณนคมคมหรือคำมันละแปลว่า แล่นมาถึงหรือหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดด้จใจก็เคลื่อนกข้มาสู่ภายในจนเข้าถึงรัตนะทั้งสาอย่างนี้จึงจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่แท้จริงที่แปลว่าผู้เข้าไปนั่งใกล้ารัตนะไตรนี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิต อีกเกิดมาเป็นมนุษย์นอกนั้นไม่ใช่ชีวิตที่ผ่านมาของมนุษย์มีแต่เรื่องทำม,มาหากินทำม,มาค้าขายมีขึ้นมีลงอะไรกันไปอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้พบที่พึ่งที่ลึกหรือความสุขที่แท้จริงเลยแม้แต่นิดเดียวเจอแต่ความเพลินกับความเพลียหมดไปวันวันหนึ่ง แค่กรลบทุกม,มีทุก์มาก็หาเรื่องเพลินเพลินกลบทุกแล้วก็มีความเพลียตกค้างมีปัญหาที่ต้องทะสางทั้งร่างกายจิตใจสิ่งแวดล้อมทั้งหมดต้องหยุดนิ่งอย่างนี้แหละจึงจะเข้าถึงน้อยเรื่องที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์เป้าหมายที่แท้จริงก็คือการเข้าถึงรัตนะทั้งสามนี่แหละ ในเวลาที่เหลืออยู่นี่นะลูกนะให้แตะใจไว้เบาๆทิ่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเราจะกำหนดเครื่องหมายหรือแลนด์มาร์กที่หยุดของใจเราที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นเพศสักเม็ดหนึ่งก็ได้แลวก็เป็นของใสๆเป็นดงแก้วก็ได้ ของคมกลมๆใสๆเราจะได้เป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวอะไรก็ได้ชอบอย่างไหนถนัดอย่างไหนแล้วก็เอาอย่างนั้นแต่ต้องนึกอย่างเบาๆสบายๆร้อมกับละครใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆโดยเสียงคำภาวนาเนี่ย ด่างออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะไม่ใช่ที่สมองเนอะด่างออกมาจากในกลางท้องเหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาณมากลั่นจิตกลั่นใจของเราให้สสใหสใสสะอาดให้บริสุทธิ์จนเห็นความบริสุทธิ์ได้เด็กบริกรรมภาวนาในใจว่า สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังกี่ครั้งก,กยย็ได้นะจ๊ะจนกว่าใจจะหยุดนิ่นะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเยิบเอียบนะจ๊ะ สัพเพพุทธาปลปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตจนรักขังบรรดาบิสะปโสเตทะรธาสุขิตาวิลนหาพุธศาสันเนโรคาสุขิตาโหทาสหัสเพหิยาติภิสัพพุทธานุภาเวณสัพพธรรมานุภาเวนะ สปสังฆานุภาเวนสัทธาสวัตถีอวันตุเต